บทที่ 805 ความกังวลของจักรพรรดิฉันเคยได้ยินเรื่องราวของตูเนียงเนียงแล้ว มีคนไม่กี่คนมาช่วยมนุษยชาติกัวฟูรู้สึกซาบซึ้งใจมาก ตระกูลกัวฟูมาจากเงื้อมมือของเฮาทูเนียงเนียงและมีขนาดใหญ่กว่าเผ่ามนุษย์มาก โลกนี้เรียกอีกอย่างว่ากลุ่มยักษ์ ในตอนแรกหนูหวาได้ก่อตั้งเผ่าพันธุ์มนุษย์และได้สร้างบุญอันสูงสุดไว้โฮทูยึดถือเจตจำนงของคิงมูในการสร้างกลุ่มใหญ่ด้วยเลือดของเขาเองกัวฟูเป็นผู้นำโดยส่วนใหญ่มาแทนที่โฮทูเพื่อช่วยเหลือเผ่าพันธุ์มนุษย์ คินเอ็กอวนรู้ความหมายอันลึกซึ้งของโฮทูเป็นอย่างดีโฮทูในฐานะมารดาของโลกถือว่าทุกสิ่งบนโลกเป็นสมบัติและอุทิศตนอย่างไม่เห็นแก่ตัว โดยธรรมชาติแล้วคนเห็นแก่ตัวและเห็นแก่ตัวของนูวาไม่สามารถเปรียบเทียบได้ เราแค่มีชื่อเสียงแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้มากท้ายที่สุดแล้วการสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ขึ้นใหม่เป็นสิ่งที่กลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดต้องทำงานร่วมกันเพื่อทำสิ่งนั้น หรือคุณต้องทำงานหนัก คิงมูยังคงพูดคุยกับกัวฟูโดยเงยหน้าขึ้นและรู้สึกว่าคอของเขาแข็งอยู่พักหนึ่ง ฉินมู่ก้มศีรษะลงแล้วแตะคอของเขา ในเวลานี้พวกเขาเห็นวิญญาณและพวกเขาก็เคลื่อนไหวด้วยตัวพวกเขาเอง และพวกเขาก็ยิ้มให้กัน คูอาฟูพวกมันเป็นยักษ์และห้องที่พวกเขาอาศัยอยู่ก็ใหญ่โตมาก ฉินซวนในฐานะปราชญ์ต้องการสถานที่พักผ่อนอันเงียบสงบและห้องแยกต่างหากคินมูและคนอื่นๆอาศัยอยู่ด้วยกันห้องถูกแบ่งออกเป็นสองชั้นคินมูเองก็อยู่ที่ชั้นหนึ่งพวกเขาอยู่ด้านล่างเขาอย่างไรก็ตามห้องยังคงว่างเปล่าและคำพูดก็ก้องกังวาน นี่คือห้องเหรอ ฉันรู้สึกเหมือนห้องโถงใหญ่ใจแอนสบายดี หลังจากที่หลิงฉีเข้ามาในห้องปากของเขาก็ไม่หยุดคินมูจำได้ตอนที่เขาและคินเอ็กโอนไปหานู WA มาก่อนจิตวิญญาณมนุษย์ร้องทุกข์ไปทั่วภูเขาและเสียงร้องอันดุร้ายยังคงก้องอยู่ในหูของเขา ไม่ว่าเขาจะสามารถช่วยอะไรได้คินมูก็คิดเรื่องนี้แล้วและจะต้องเผาตัวเองเพื่อโลกอย่างฟูไซและบรรพบุรุษของฟีนิกซ์ ก่อนที่เซียนเชงจะตื่นขึ้นมาในร่างของเขาคินมูหวังว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างได้ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องอับอายเมื่อนักบุญองค์แรกจำมันได้ในอนาคต วันนี้คุณพักผ่อนให้เต็มที่พรุ่งนี้เราจะไปเผ่าพันธุ์มนุษย์กับกัวฟู่เพื่อช่วยสร้างใหม่มีงานยุ่งมากมายรักษาพลังงานของคุณไว้ เมื่อกล่าวว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ต้องทนทุกข์ทรมานกับภัยพิบัตินี้ดงหลวงไทยี่ได้ยินว่านู WA ช่วยเพราะคินมูเซียนเชงปรากฏตัวไม่ว่าจะเป็นข่าวลือหรือเป็นเรื่องจริงดงหลวงไทยี่ก็ไม่กล้าดำเนินการใดๆง่ายๆมีการสร้างภาพที่พังทลายของยิงจ่าวทั้งหมดแต่จักรพรรดิปีศาจของเขาไม่ได้สั่งเขายิงจ่าวเป็นนายพลและเขาเต็มใจที่จะต่อสู้ไม่มีปัญญาจึงวิตกกังวลโดยธรรมชาติ จักรพรรดิปีศาจฉันสร้างแผนที่ที่พังนี้มาเป็นเวลานานแล้วและคุณก็ได้เห็นมันแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติแต่ทำไมคุณถึงไม่เชื่อล่ะเมื่อเห็นว่าไทยี่ไม่ได้ตั้งใจจะพูดเฟเลียนก็ก้าวเข้ามาก่อนแล้วพูดว่าจักรพรรดิปีศาจทำสิ่งนี้ด้วยความตั้งใจของเขาเองตอนนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่ในความสับสนวุ่นวายและเราไม่สามารถอยู่ห่างจากเรื่องนี้ได้มาคุยกันเถอะเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในการแบ่งปันของเราก่อน ยิงจ่าวไม่เคยคุ้นเคยกับพฤติกรรมของเฟเลียนตอนนี้เขากำลังคุยกับจักรพรรดิปีศาจมันเกี่ยวอะไรกับเขา ฉันถามจักรพรรดิปีศาจมันเกี่ยวอะไรกับคุณความโกลาหลของมนุษย์ก็เนื่องมาจากเพื่อนร่วมงานของแม่มดด้วยแอละมันเกี่ยวอะไรกับเราด้วย เฟยเหลียนคุณระวังตัวมากเกินไปงานไทยี่โยนเชือกลูกปัดในมืออย่างรุนแรงบนหลังเก้าอี้ฉันยังนั่งอยู่ตรงนี้คุณจะเถียงไม่รู้จบหญิงเจ้าฉันรู้ว่าคุณกังวลเรื่องปีศาจแต่คุณคิดว่าการต่อสู้เป็นการเล่นเป็นการสังเวยชีวิตเราจะมีโอกาสชนะได้เพียงครึ่งเดียวหากเราสละชีวิตทั้งครอบครัวต่อให้กังวลใจก็ต้องทนกับฉันถ้าให้ฉันได้ยินคุณพูดอีกครั้งคุณจะปล่อยฉันเถอะกลับเข้าไปในภูเขาแล้วอย่าห้อยลงต่อหน้าฉันหญิงเจ้ายังคงต้องปฏิเสธในเวลานี้จิ๋วหญิงรีบหยุดเขาแล้วเปิดรอบทันทีและพูดว่าจักรพรรดิปีศาจสายตายาวเราละอายใจเมื่อนายฉินมู่กลับชาติมาเกิดเราก็สั่งให้ปีศาจและแม่มดปกป้องความปลอดภัยของเผ่าพันธุ์มนุษย์ตอนนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังจะตายหากคิงมูเซียนเชงตื่นในเวลานี้เขาจะต้องตำหนิในเวลานั้นฉันอาจถูกกลุ่มปีศาจของเราติดอยู่ท่ามกลางไฟและน้ำและฉันและยิงจ่าว จะไปหาเผ่ามนุษย์เพื่อช่วยโปรดมั่นใจกับจักรพรรดิปีศาจด้วย จิ๋วอิงเกิดมาอย่างสวยงามและพูดจาไพเราะ เธอสวมเสื้อคลุมสีม่วงอ่อนและดูสดใสและเคลื่อนไหว ถ้าคุณบอกว่าในบรรดาเทพทั้ง10แห่งเผ่าปีศาจ คุณสามารถฟังคำพูดของจิ๋วหญิงได้ ในเวลานี้ไทยี่วางสายลูกปัดกลับเข้าไปในฝ่ามือของเขาอีกครั้ง และใบหน้าของเขาก็สงบลงมากในเวลานี้เขายกมือขึ้นแล้วโบกมือเล็กน้อย ซึ่งอาจหมายถึงการปล่อยพวกเขากลับ หญิงเจ้าไม่พอใจโดยธรรมชาติและต้องการพูดอีกสองสามคำ แต่จิ๋วหญิงก็จับเขาไว้แน่นแล้วลากเขาออกไป ก้าวทารกคุณกำลังทำอะไรอยู่ ฉันไม่ได้ใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายของแม่มดและฉันยังไม่พร้อมที่จะโจมตีเขา ฉันต้องรอกี่โมง ฉันไม่รู้จริงว่าจักรพรรดิอสูรยังคงอยู่อย่างไร กำลังลังเลอยู่เลย การเคลื่อนไหวที่กล้าหาญนี้เป็นเครื่องจักรสงคราม และหากมีการต่อสู้จริงเขาจะสามารถเอาชนะ100ได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเขามีความกล้าที่จะเป็นคนธรรมดาเท่านั้น แต่ศีรษะของเขาไม่ยืดหยุ่นเลยและเขาไม่มีวิสัยทัศน์ใดๆหากไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่สงครามตระกูลหญิงช่วยชีวิตจิ๋วหญิงและชีวิตของเขา จิ๋วหญิงจะไม่สนใจเกี่ยวกับสิ่งที่พังทลายเหล่านี้ ฉันบอกว่าคุณเป็นหัวหน้าต้นเอมและคุณยังคิดว่าฉันไม่เป็นที่พอใจ ถ้าไม่ใช่สำหรับฉันที่จะพูดอะไรที่สวยงาม ตอนนี้คุณควรจะถูกจักรพรรดิปีศาจโยนออกจากห้องโถง ไม่ใช่โดยฉันคือคุณไม่เคยได้ยินมาก่อนนะว่าเหตุผลที่นูวาเต็มใจสร้างท้องฟ้าก็เนื่องมาจากคำสั่งของคินมูเซียนเชงไม่ว่าข่าวว่าจะเป็นจริงหรือเท็จก็ตามจักรพรรดิปีศาจในฐานะผู้นำของปีศาจแน่นอนว่าตระกูลไม่กล้าตัดสินใจอะไรง่ายๆตอนนี้เราช่วยเหลือจักรพรรดิอสูรอย่างจริงใจ แน่นอนว่ามันไม่สามารถขัดแย้งกับความคิดของเขาได้ บทที่806สรรเสริญคำสั่งของบิดาเด็ก9คนพูดมากและหญิงเจ้าก็เพิ่งเข้าใจเท่านั้น ในเวลานี้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเพิ่งพูดเป็นเพียงเรื่องไร้สาระ แต่ไม่ได้รบมาหลายปีมือขึ้นสนิมคันมากนึกว่าจะได้ไปสู้กับตระกูลอู่แล้วสู้ดีๆแต่ไม่คิดว่าจะมีความสนใจมากมายอยู่ตรงกลาง ลำบากจริงๆ ฉันเข้าใจทุกสิ่งที่คุณพูดในอนาคตฉันจะไม่พูดอย่างนั้นอีกต่อไป จีวีอิงและยิงจ่าวพูดอย่างกระตือรือร้นข้างนอกและภายในห้องโถงเฟเลียนกอดไม่ได้ที่จะพูดว่าตอนนี้จักรพรรดิปีศาจกังวลว่าเซียนเชงของคิงมูตื่นขึ้นแล้วจะเข้ามาแทรกแซงถึงแม้จะชนะก็จะกลายเป็นเผ่าปีศาจของเรา ท้ายที่สุดแล้วมีคอนะมีเหตุผลอยู่ในตัวคุณและคำพูดของฉันก็เข้าไปในใจของฉัน ฉันไม่อยากรีบเร่งต่อสู้กับคอนอหอวูแล้วทำไมฉันถึงไม่รู้ว่าตอนนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่ในความโกลาหลเป็นช่วงเวลาที่ดี แต่ลู่หวาเซียงกลับเห็นแก่ตัวแม้ว่าฉันจะไปพบเธอด้วยตนเองเธอก็ยังไม่ยอมทำหน้าตาดีให้ฉัน สิ่งเดียวระหว่างสวรรค์และโลกที่สามารถแยกเธอออกจากกันได้ จากฮองจุนคือฉินมู่แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นแต่ก็ไม่มีใครได้ยินจริงๆแต่ถ้าไม่มีลมและคลื่นฉันจะไม่กังวลได้อย่างไร ไทอีรู้สึกไม่สบายใจและหมุนลูกปัดในมือของเขา ถ้าเขาไม่ได้เป็นจักรพรรดิปีศาจเขาก็ไม่จำเป็นต้องคิดถึงอะไรอีกแล้ว เขาอยากจะสู้กับใครเขาจะสู้แต่ตอนนี้ไหล่ของเขาคืออนาคตและชีวิตของทั้งครอบครัว ไม่แน่ใจ จักรพรรดิปีศาจไม่ต้องกังวลฉันจะส่งคนไปตรวจสอบความจริงและความเป็นจริงอีกครั้ง ฉันคิดว่าตอนนี้เราเก่งพอๆกับตอนนี้ดีที่สุดแล้ว ไทยี่ลังเลที่จะบริโภคแบบนี้จริงๆแต่ตอนนี้เขาต้องทำอีกครั้งซึ่งอึดอัดมาก เอาละลงไปกันเถอะพาสมุนของคุณลงไปที่เผ่าพันธุ์มนุษย์แล้วลองดู แม้ว่าคุณจะไม่จริงใจที่จะช่วยเหลือ แต่คุณก็ต้องเดินผ่านห้องโถง คิงมูและพวกเขานอนหลับกันจนถึงคืนและพวกยักษ์ก็เตรียมพิธีต้อนรับครั้งใหญ่สำหรับพวกเขา ซึ่งเป็นกองไฟขนาดใหญ่ซึ่งเป็นขนาดที่คิงมูไม่เคยเห็นมาก่อน ไฟที่ลุกโชนดูเหมือนจะเชื่อมต่อกับท้องฟ้า คืนนี้ฉันยกย่องพ่อของฉันเป็นเจ้าบ้านและฉันอยากจะขอให้คุณอย่ารังเกียจแต่ขอให้มีความสุข โชคดีที่กัวฟูสั่งให้ผู้คนเตรียมแก้วไวน์ขนาดธรรมดาไว้ล่วงหน้า หากพวกเขาใช้แบบเดียวกับยักษ์ของพวกเขาคิงมูจะไม่สามารถดื่มจนหมดได้ หลังจากที่เซี่ยเนียวและฉันเสร็จสิ้นเทียนตงเพราะเราเหนื่อยเกินไปและหลับไปนานฉันไม่รู้ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ตอนนี้เป็นอย่างไร ฉันแค่ฟังเอ็กโอนมิ่งพูดเท่านั้นเจ้ายักษ์กลุ่มมีส่วนสนับสนุนมากที่สุดและคุณมักจะดูแลกลุ่มมากฉันไม่มีอะไรจะพูดมากนักนี่คือม้วนหนังสือที่ฉันมักจะทนุถนอมมีอมตะง่ายๆอยู่บ้าง คุณสามารถปล่อยให้กลุ่มของคุณเรียนรู้ได้บางทีมันอาจจะงาน อัญประกาศคู่หลังจากที่คินเอ็กโอนพูดจบกัวฟูก็คุกเข่าลงอย่างรวดเร็วและหยิบม้วนหนังสือในมือของคินเอ็กโอนกันซิรุกล่าวว่าขอบคุณนักบุญจริงๆแล้วตอนนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์เกือบจะถูกสร้างขึ้นใหม่แล้วท้ายที่สุดแล้วผู้คนไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้มีจำกัดแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือจากนักบุญ เดิมทีคินเอ็กโอนไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างเพื่อช่วยเผ่าพันธุ์มนุษย์เหตุผลที่เขามาก็เพราะนางฟ้าที่อยู่ในดินแดนแห่งความว่างเปล่าพูดในสิ่งที่เขาพูดและตอนนี้ผู้เป็นพ่อก็ชื่นชมเขาบางทีโอกาสก็มาถึงแล้ว เรามาที่นี่เพื่อช่วยในการเดินทางครั้งนี้มีบางอย่างที่จะพูดแต่ก็ไม่เป็นไรที่จะพูดความรักของกัวฟูที่มีต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้มาถึงระดับหนึ่งแล้วขณะนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังทุกข์ทรมานจากภัยพิบัตินี้และกัวฟูก็เศร้าโศกทั้งกลางวันและกลางคืนเนื่องจากความกระตือรือร้นการสร้างใหม่จึงรวดเร็วมากเช่นกันแต่กลุ่มยักษ์ของพวกเขาไม่ใช่นางฟ้าพูดตรงๆแต่เพียงเล็กน้อยคนธรรมดาที่สูงกว่าทำได้เพียงทำงานหนักเท่านั้น ปราดควรรู้ด้วยว่าคราวนี้เทียนจู่พังทลายลงดวงอาทิตย์และดวงจันทร์พลิกกลับภูเขาและแม่น้ำไหลไปมาและท้องฟ้าน้ำและไฟก็ปรากฏขึ้นแต่เมื่อถ้ำท้องฟ้าเต็มไปหมดเหล่านี้ล้วนกลับคืนสู่ที่ของตนแล้ว อย่างไรก็ตามเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงนี้สัตว์ร้ายจำนวนมากจึงได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในภูเขาและป่าไม้ที่อยู่ไม่ไกลเดิมทีมีชนเผ่ามนุษย์แต่ฉันไม่รู้ว่ามังกรดำมาจากไหนและป่าก็พ่นเปลวไฟมันน่ากลัวมากฉันได้นำคนมาล้อมปราบหลายครั้งพวกเขาทั้งหมดล้มเหลวที่จะกลับมาแม้ว่าจะไม่มีผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บแต่ก็ยังไม่สามารถถอดมันออกได้ฉันคิดว่ามังกรดำไม่ใช่สิ่งที่ต้องตายฉันยังขอให้ปราชญ์ช่วยเรากำจัดมังกรดำและคืนดินแดนให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ คินมูและคินเอ็กโอนเมื่อพวกเขาออกมาจากตระกูล WU รู้สึกถึงดินแดนอันกว้างใหญ่นี้แม้ว่าพวกเขาจะทรุดโทรมลงแต่พลังทางจิตวิญญาณของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเดิมทีพวกเขาคิดว่าเป็นเพราะการเทเทียนชุยเหตุผล สัตว์ป่าเหล่านี้ดูดซับแก่นแท้ของสวรรค์และโลกทีละตัวและพวกมันเต็มไปด้วยพลังทางจิตวิญญาณตามธรรมชาติหากพวกมันหมดไปโลกอันกว้างใหญ่นี้จะไม่เพิ่มขึ้นทางจิตวิญญาณ คุณสามารถมั่นใจได้ว่าเราจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ถ้าเราพูดว่าการสร้างบ้านเกิดของเราใหม่นั้นไม่ใช่สิ่งที่เราเก่งดังนั้นสิ่งที่ล้อมรอบและปราบปรามมังกรดำก็คือธุรกิจเก่าของเรา ชินมู่คิดว่าทริปนี้ควรทำบางสิ่งเพื่อสร้างบ้านช่วยชีวิตและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเขาไม่คาดคิดว่าเทียนตงจะได้รับการเติมเต็มแล้วและเขายังต้องออกไปให้หมดแต่ไม่เป็นไรสัตว์ร้ายที่ได้รับการฝึกฝนให้ขัดเกลามักจะมีสมบัติบางอย่างอยู่บนตัวของมันเสมอถ้าได้สักหนึ่งหรือสองชิ้นก็อย่าเสียมันไป สิ่งที่พ่อพูดเมื่อกี้เพื่อนนางฟ้าทุกคนน่าจะได้ยินแล้วฉินเสวียนกล่าว คิงมูพยักหน้าอย่างรวดเร็วฉันได้ยินแล้วคุณไม่ได้บอกว่ามีมังกรดำอยู่ในป่าในระยะไกลคุณและฉันได้พักผ่อนมานานแล้วและเพิ่งจะตื่นตัวขึ้นมาบทที่807ทำให้เขามีชีวิตอยู่อันที่จริงคินเอ็กโอนกังวลมาตลอดขณะนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังเปลี่ยนแปลงจิตใจของแม่มดกำลังซ่อมแซมเผ่าพันธุ์มนุษย์ชินเสวียนกลัวมากว่ากลุ่มปีศาจจะใช้ประโยชน์จากมันและเริ่มสงครามในเวลานี้ดังนั้นการซ่อมแซมกลุ่มจะต้องดำเนินการโดยเร็วที่สุด ฉันฟังความหมายของกัวฟู่นอกจากมังกรดำแล้วก็ควรมีสัตว์ดุร้ายตัวอื่นด้วยแต่พวกมันยังไม่ปรากฏตัวดังนั้นเราต้องเร็วให้วิญญาณและเซี่ยเหอตามพวกมันไปไม่ว่าจะกี่ตัวก็ตามช่วยฉันด้วยเล็กน้อย อัญประกาศคู่หลังจากที่คิงมูกลับไปเขาก็บอกเรื่องนี้กับพวกเขา หลังจากฟังเซี่ยเหออย่างดูถูกเหยียดหยาม คราวนี้เรากำลังเผชิญกับมังกร ทำไมเราถึงต้องจับงูด้วยนี่ไม่ได้ทำร้ายความนับถือตนเอง ได้ยินเซี่ยพูดสิ่งนี้อย่างไม่ลดละและหลับตาลงอย่างช่วยไม่ได้เซี่ยลิ่งและทั้งสองคนก็เบียดเสียดกันบนถนนแล้ว ในตอนแรกพวกเขาจัดการอย่างโหดเหี้ยมและต่อมาเมื่อพวกเขาไม่ได้ยินเพียงโดยไม่คาดคิดเซี่ยต้องวัดความลึกและต่อหน้าขิ้นมูเขาไม่ได้มาบรรจบกัน คุณกำลังพูดถึงอะไร คุณละเลยคุณเมื่อเร็วๆนี้ฉันบอกคุณไปกี่ครั้งแล้วแอร์ละมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณและฉัน คุณทำสิ่งนี้ข้างนอกได้อย่างไร ทำไมคุณถึงเริ่มทะเลาะกันในรัง อะไร เรามี ไม่เห็นมังกรดำและเราไม่รู้ว่าเป็นการฝึกฝนแบบไหน หากไม่รู้ตัวคุณก็ไม่อาจทำเป็นเบาๆแล้วไปนอนได้ หลังจากที่คิงมูพูดจบเขาก็นอนอยู่บนเตียงในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาคิงมูมีความคิดอยู่เสมอว่าถ้าเขาไม่เคยตื่นขึ้นมาและเป็นเพียงเจ้าชายธรรมดาแห่งทะเลจีนตะวันออกล่ะ หลังจากตื่นขึ้นมันก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือสวรรค์และโลก จะไม่ทำให้ทุกสิ่งที่หวงแหนอยู่ตอนนี้เข้าตา คิงมูไม่ได้นอนเกือบทั้งคืนเช้าวันรุ่งขึ้นคนทั้งคนไม่มีเรี่ยวแรงคินเอ็กโอนมองเขาอย่างไม่มีความสุขแล้วถามว่าเซี่ยเนียวเป็นอย่างไรบ้างเมื่อวานคุณไม่ได้พักผ่อนเหรอรอเราหลังจากกลับมาวันนี้ให้กัวฟูจัดห้องให้คุณด้วยอย่างไรก็ตามยังมีห้องมากกว่านี้ ชินมู่ส่ายหัวแล้วพูดว่าฉันสบายดีดีใจที่ได้อยู่กับพวกเขามันเฮฮา ชินมู่พูดเพียงเท่านี้เขาจึงบินไปข้างหน้าและตีตัวออกห่างจากฉินซวน ฉินซวนรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่เขาไม่สามารถพูดได้ดังนั้นเขาจึงต้องจัดการเรื่องร้ายแรงก่อน เมื่อมาถึงหน้าป่าก็เห็นว่าป่ามีโรคมาลาเรียหนาแน่นติดอยู่ ฉันไม่รู้ว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยโรคมาลาเรียกี่คน นี่ไม่ใช่ธุระเก่าของคุณเหรอ ตอนที่คุณเจอคุณครั้งแรกในป่าไผ่ โรคหัดที่คุณพ่นออกมามีมากกว่านี้และไม่น้อยไปกว่านี้ด้วย คิงมูเยาะเย้ยลิ่งฉีสองสามคำในขณะนี้และลิ่งฉีพูดอย่างเขินอายเล็กน้อย นั่นมันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้วจินเซียนยังคงพูดถึงว่ามันทำอะไรอยู่เสมอ เรายังคงสนใจเรื่องร้ายแรงฉันสิ่งนี้จะพังมาลาเรียเพื่อไม่ให้คุณเสียใจ ทันทีที่เสร็จสิ้นฉินเสวียนยกมือขึ้นและโรคมาลาเรียหนาแน่นก็กระจายไป หลิงฉีกล่าวในเวลานี้ว่ามีนักบุญอยู่ที่นี่วิญญาณเป็นผู้อวดอ้าง คิงมูสามารถมองเห็นช่องว่างได้แม้ว่าเขาจะเป็นหลัวจินเซียนตัวใหญ่ แต่เขาก็ยังอยู่ห่างจากนักบุญนับพันไมล์เพื่อที่จะกำจัดโรคมาลาเรียนี้ ต้องใช้ความพยายามอย่างมากคินเอ็กโอนสามารถยกมือนี้เพื่อกำจัดโรคมาลาเรียที่หนาแน่นได้ ฉินเสวียนกังวลมากในเวลานี้และไม่มีเวลาฟังพวกเขาถอนหายใจ ดังนั้นเขาจึงไปที่ส่วนลึกของป่าก่อน และฉินมู่ก็ติดตามพวกเขาอย่างใกล้ชิดโดยกลัวว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้ หลังจากที่ป่าเข้ามากิ่งก้านและใบไม้ที่เจริญรุ่งเรืองก็พันกันปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ และภายนอกเห็นได้ชัดว่ามีแสงแดดส่องถึง แต่ในป่าทึบนั้นมืดมากเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็หลงทางได้ง่ายมาก ตามฉันมาป่านี้กลัวมังกรดำหลงเสน่ห์ถ้าไม่ระวังจะติดอยู่ที่นี่ได้ง่าย แม้ว่าคินเอ็กโอนจะไปถึงระดับนักบุญแล้วแต่ทุกสิ่งก็มีเหตุและผลของมัน แม้ว่ามานาของคุณจะไม่มีที่สิ้นสุด แต่คุณไม่ควรมาที่นี่เช่นเดียวกับการล่มสลายของเทียนจูก่อนหน้านี้แม้ว่าคินเอ็กโอนและนู WA จะเป็นนักบุญทั้งคู่แต่คินเอ็กโอนไม่มีทางที่จะสร้างเทียนตงได้นี่คือหน้าที่ของเขา พวกเขาเลี้ยวซ้ายและขวาและในที่สุดก็เดินออกจากป่าโดยตรงคิงมูกล่าวด้วยความตื่นตระหนกคัวฟู่อย่าบอกว่ามังกรดำตัวนี้ซ่อนอยู่ในป่าเหรอ พวกเราทุกคนออกมาแล้วไม่เห็นหลงหญิงเลย ชินเสวียนถอนหายใจและชี้ไปที่ยอดเขาที่อยู่ตรงข้ามเขา นั่นไม่มีอีกแล้วเหรอ เหอหลงไม่ใช่งูวิญญาณโดยธรรมชาติแล้วเขาไม่ชอบความมืด ป่าแห่งนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าเขตแดน มังกรดำเจ้าไม่อุทิศตนเพื่อฝึกฝนในภูเขาลึก ทำไมเจ้าต้องไปสร้างปัญหาให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ด้วย ชินเสวียนเปิดปากของเขาเล็กน้อย แต่เสียงของเขาแผ่ซ่านไปไกลหลายพันไมล์ เมื่อมังกรดำได้ยินเสียงก็มีความเคลื่อนไหว ด้วยการเคลื่อนไหวของเขาภูเขาก็เริ่มกลิ้งลงมาตามหินทุกคนบินไปบนปลายต้นไม้ ใครระมาทำลายเขตแดนของฉันง่ายๆเลยเหรอหลังจากที่เฮยหลงลุกขึ้นเขาก็กลายเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับวิญญาณมันก็เป็นผู้ชายที่หล่อเหลาเช่นกันหลิงเขารู้สึกผิดหวังที่เห็นเขาเป็นผู้ชายเขาเป็นเจี้ยวอยู่แล้วและเขาคิดว่าถ้ามังกรดำเป็นผู้หญิงเขาก็สามารถมีการกระทำทางจิตวิญญาณกับตัวเองได้บางทีเขาอาจจะประหยัดเวลาฝึกซ้อมได้มากตอนนี้เหมือนจะฝันกลางวัน บทที่808ทนไม่ได้มังกรดำกลายเป็นมนุษย์แล้วฉินซวนและพวกเขายืนอยู่บนพื้นฉินมู่ประสานมือของเขาไว้ที่หน้าอกของเขาพูดอย่างหยิ่งยโสว่าง่ายมากที่จะทำลายเขตแดนของคุณคุณยังไม่เข้าใจหรือว่าเกิดอะไรขึ้นแน่นอนคนที่คุณไม่อาจเข้าใจได้ถ้าเป็นคนรู้จักก็ไปเที่ยวไปไปมามาที่ไหนไหนก็อยู่ไม่ได้อย่าอยู่ที่นี่ยึดครองที่แห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์มังกรดำยิ้มอย่างเหยียดหยามมากรอยยิ้มนี้ทำให้ใบหน้าของ คิงมูไม่สามารถแขวนคอได้หัวเราะอะไรฉันพูดอะไรตลกนะ ถ้าคุณพูดคำข้างๆฉันไม่สามารถจ่ายได้แต่คุณและฉันจ่ายได้หากคุณต้องการเปรียบเทียบกับฉันฉันจะไปกับคุณทุกเมื่อคุณคินเอ็กโอนคว้าแขนของคินมูในเวลานี้ซี่เนียวโมกำลังจะโกรธทุกอย่างยังมีชีวิตอยู่และเขาฝึกฝนมานับพันปีแล้วหากเขายังคงดูดซับวิญญาณแห่งสวรรค์และโลกที่นี่เขาก็ทำไม่ได้ถูกจัดให้อยู่ในคลาสนางฟ้าได้ทุกเวลาฉันสามารถฝึกฝนมาถึงจุดนี้ได้ด้วยตัวเองและพูดโดยธรรมชาติไม่มีใครอยู่ในสายตาของฉัน คินมูถูกคินเอ็กโอนลากและไม่พูดอะไรเลยซ้ายและขวามีไว้เพื่อมนุษยชาติจะฆ่าให้มังกรดำพูดสักสองสามคำก่อนตายแม้ว่าเขาจะส่งความเมตตามาเองก็ตาม คินเอ็กโอนเห็นว่าคินมูไม่ได้พูดอีกต่อไปเขาจึงเดินออกมาข้างหน้าและพูดว่าคุณฝึกฝนมานับพันปีแล้วและขอบเขตอันกว้างไกลของคุณก็กว้างอย่างเป็นธรรมชาติคุณควรรู้ว่าทำไมเราถึงมาที่นี่ในวันนี้นี่คือสถานที่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์เหมาะแก่การดำรงชีวิตถ้ารู้จะกลับไปกลับมาฉันจะไม่ทำกับเธอและจะรักษาการบ่มเพาะของคุณไว้นับพันปีถ้าไม่ต้องการอย่าตำหนิฉันที่ไม่ใจดี มณฑลเฮหลงเกิดมาเพื่อแข็งแกร่งและได้รับชัยชนะแม้ว่าเขาจะรู้ว่าคนคนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยั่วยุแต่เขาก็อยากลองฝึกฝนนับหมื่นปีและไม่ว่าจะได้ผลหรือไม่ สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการฝึกฝนของฉันเผ่าพันธุ์มนุษย์ตอนนี้กำลังทุกข์ทรมานประชากรกำลังจะตายแม้ว่าดินแดนนี้จะสูญหายไปแต่ก็ไม่ควรเป็นเรื่องใหญ่ในกรณีนี้ทำไมควรฉันยอมแพ้ มันเป็นมังกรดำที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับท้องฟ้าและโลกแอลมันแอบบีบเหนือให้มังกรดำแม้ว่ามังกรดำจะอยู่เหนือตัวเองแต่หนึ่งในนั้นคือนักบุญและอีกหนึ่งคือต้าหลัวจินเซียนแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จในการฝึกฝนแต่เขาก็ยังอยู่ในคลาสนางฟ้าแอลมันเป็นเพียงขยะเขาไม่กล้าพูดถึงเรื่องนี้ที่นี่ด้วย คิงมูไม่สามารถระงับความโกรธภายในของเขาได้อีกต่อไปเซี่ยเนียวอยู่ที่นี่ฉันจะมีการประชุมกับเขาโดยไม่จำเป็นต้องเซี่ยเนียว ในเวลานี้มังกรดำหอนเข้าสู่รูปแบบดั้งเดิมและลอยขึ้นไปในอากาศคิงมูยังแสดงให้เห็นร่างกายที่แท้จริงของเจ้าชายมังกรทะเลจีนตะวันออกที่กำลังต่อสู้กับมังกรดำแม้ว่าเฮยหลงฝึกฝนมานับพันปีแล้วและมีรูปร่างที่ใหญ่โตเมื่อเปรียบเทียบกับร่างกายที่แท้จริงของคิงมูเขาก็คือแม่มดตัวน้อย คินเอ็กโอนเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นร่างกายที่แท้จริงของคิงมูเกล็ดของจินแคนคานเปล่งแสงออกมาและสมควรที่จะได้กลับชาติมาเกิดของบิดาของเขาแม้ว่าเขาจะอายุเพียงพันปีแต่ร่างกายที่แท้จริงก็มาถึงขนาดนี้แล้วโดยรอให้เขาตื่นในเวลานี้อาจเป็นไปได้ที่จะทะลุขอบเขตเดิมได้แต่ก็ไม่มีใครรู้ได้หลิงนี่เป็นครั้งที่สองที่เขาเห็นร่างกายที่แท้จริงของคิงมูเขาเกือบตายเมื่อเห็นมันเป็นครั้งแรกครั้งนี้เขายังคงรู้สึกหวาดกลัวราวกับว่าเขาตัวใหญ่กว่าครั้งก่อน คิงมูใช้กลอุบายดั้งเดิมเพื่อม้วนมังกรดำขึ้น3ครั้ง5ครั้งและ2ครั้งแต่ในท้ายที่สุดมันเป็นมังกรดำที่ฝึกฝนมานานนับพันปี ร่างของมังกรดำกลายเป็นไฟทันทีและขิ้นมูที่ร้อนแรงก็ปล่อยมันออกมาทันที เมื่อร่างกายอันร้อนแรงของขิ้นมูเริ่มอ่อนลงมังกรดำก็เหวี่ยงหางของเขาแล้วดึงมันไปที่ขิ้นมูแต่มังกรดำคิดผิดเขาไม่คาดคิดว่าตาชั่งของขิ้นมูจะแข็งขนาดนี้กลับกลายเป็นว่ามังกรดำถูกโจมตีอย่างแรงล้มลงกับพื้นและพ่นเลือดออกมาเล็กน้อย ขิ้นมูไล่ล่าและกลายเป็นร่างมนุษย์เขาบินลงมาและดึงแส้เมฆออกมาจากเอวของเขา เมื่อเขากำลังจะโจมตีมังกรดำอย่างรุนแรง ฉินเสวียนก็ยิงมือของเขาและจับแส้เมฆของเขา เซียนอยู่ช้าไป คุณกำลังทำอะไรอยู่เซียนอยู่มือของฉันถูกไฟไหม้ดังนั้นฉันต้องสอนเขามากมายอย่าหยุดฉัน ฉินเสวียนหยุดทั้งคนต่อหน้าฉินมู่ สิ่งที่เราพูดเมื่อเรามาทุกสิ่งในโลกมีโชคชะตาของตัวเอง แม้ว่าเขาจะครอบครองดินแดนแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่ก็ไม่ได้ทำร้ายผู้คนถ้าเราแตกสลายเช่นนี้ หลังจากที่เขาฝึกฝนมานับพันปีก็เป็นการด้อยค่าในตัวเองไม่ใช่หรือ ฉินซวนพูดเช่นนั้นแม้ว่าเขาจะไม่คืนดีแต่เขาทำได้เพียงกำจัดแส้เมฆไปก่อน ไปเถอะฉันจะทิ้งเขาไว้ที่ถนนด้านหลัง ฉันจะปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของคุณ ฉันจะปล่อยให้ส่วนที่เหลือเป็นหน้าที่ของคุณ ฉันเพิ่งถูกไฟคลอกตายและฉันก็ไปที่ทะเลสาบเพื่อล้างตัวในระยะไกล หลังจากที่คินมูพูดจบเขาก็ไปที่แม่น้ำ ชินเสวียนเหลือบมองหลิงหลิงและเขาก็เข้าใจทันทีเขาลากแขนที่โหดเหี้ยมของเขาแล้วพูดว่าเจ้าชายของคุณถูกไฟไหม้คุณกำลังทำอะไรโง่ๆที่นี่ หลังจากที่พวกเขาจากไปแล้วฉินเสวียนพูดกับเฮยหลงว่ากลับไปที่เดิมของคุณหากคุณมุ่งความสนใจไปที่การฝึกฝนจะมีผลดีในอนาคต มังกรดำยังไม่คืนดีในเวลานี้เขาพยายามลุกขึ้นมาถามว่าทำไมคุณไม่ฆ่าฉันและกลายเป็นกษัตริย์และเอาชนะผู้พิชิตล่ะ เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่คุณเป็นนักบุญอยู่แล้ว ชินซวนยิ้มอย่างช่วยไม่ได้เล็กน้อย ตอนนี้เมื่อคินมูและฮายองกำลังต่อสู้กันคินเอ็กโอนได้เห็นชีวิตในอดีตและปัจจุบันของฮายองผ่านสายตาของเขาเองแล้วแม้ว่าเขาจะพูดจาไม่ดีแต่เขาไม่เคยทำชั่วเลยการฝึกฝนที่นี่เกิดขึ้นเมื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์จากไป และมังกรดำก็ผ่านไปที่นี่รู้สึกว่าวิญญาณร่ำรวยจากนั้นก็ปักหลักมณฑลเฮหลงเป็นช่วงเวลาสำคัญขององค์การเพาะปลูกในเวลานี้จะมีใครหวังถูกรบกวนได้อย่างไร บทที่ 809 จินอหอวูผู้ดื้อรั้น ถ้าเจ้าทำความชั่วเล็กๆน้อยๆในเวลานี้เจ้าได้เสียชีวิตไปแล้วและเจ้ายังสมบูรณ์ต่อโลกแต่เนื่องจากเทียนจู่พังทลายลงและโลกมนุษย์ตกอยู่ในความสับสนอลหม่าน เจ้าจึงถูกบังคับให้ออกจากภูเขา ตอนนี้ความวุ่นวายสงบแล้วคุณควรจะจากที่ที่ฉันกลับไปกลับมาฉันไว้ชีวิตคุณโดยธรรมชาติฉันไม่ต้องการให้คุณรู้สึกขอบคุณมันเป็นเพราะคุณไม่ต้องตายแม้จะมีความมุ่งมั่นของคินเอ็กโอนแต่ฮายองก็ทุบตีเขาเมื่อเขาเดินจากไปไม่ว่าในกรณีใดสำหรับสัตว์วิญญาณเหล่านี้เป็นการดีที่สุดที่จะมีชีวิตอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ชีวิตอย่างอิสระโดยไม่ต้องถูกควบคุมโดยใคร ภูเขาลึกและป่าทึบเหล่านั้นคือความมั่นคง ปล่อยเถอะคุณใจดีจริงๆเซียนอยู่เมื่อกี้เขาลวกฉันด้วยไฟมือของฉันก็พุพอง คินมูมองไปที่คินเอ็กโอนแล้วปล่อยมังกรดำไปดังนั้นเขาจึงงอดไม่ได้ที่จะบ่น ชินเสวียนหยิบขี้ผึ้งออกจากกระเป๋าของเขา ไฟของเขาไม่ใช่ไฟจริงคุณสามารถทาขี้ผึ้งนี้ได้แอร์และมันจะดีขึ้นภายในครึ่งวันมังกรดำตัวนี้ไม่ควรถูกฆ่าถ้าเราฆ่าเขาเราก็จะทำลายมันถ้าเจ้าทำการฝึกตนของเจ้าเองเจ้าจะสูญเสียมากว่าที่จ่ายการคืนสถานที่แห่งนี้กลับคืนสู่เผ่าพันธุ์มนุษย์และขับไล่มังกรดำออกไปคือสิ่งที่เราต้องทำยังไม่เช้าเรากลับกันก่อนเพื่อเคลียร์มังกรดำสำหรับคินเอ็กโอนและพวกเขามันเป็นเพียงการแสดงความพยายามแต่กลุ่มยักษ์ได้จุดแคมป์ไฟอีกครั้งและเฉลิมฉลองมันควรจะเป็นธรรมเนียมที่จะต้องคิดเกี่ยวกับมัน คิงมูปฏิเสธที่จะปฏิเสธไวน์และอาหารมาโดยตลอด โชคดีที่ได้รับความช่วยเหลือจากเหล่านักบุญ เนื่องจากมังกรดำถูกเคลียร์แล้ว ฉันจะปล่อยให้พวกเขาย้ายเข้ามาอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ และจะถือว่าได้กลับมายังบ้านเกิดของเขา กัวฟูยกแก้วไวน์ขึ้นในเวลานี้และคินเอ็กโอนก็หยิบแก้วไวน์ขึ้นมาเพื่อรองรับ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ยังไม่เพียงพอ คัวฟู่ไม่ต้องจำเขาต้องการมาสู่การล่มสลายของเทียนจู่ สัตว์ร้ายบางตัวอาจซ่อนตัวอยู่ในความมืด เตรียมรับโชคของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ถ้าจะไปหากคุณพบพวกเขาคุณสามารถกำจัดพวกเขาได้ซึ่งเป็นการรับประกันเพิ่มเติม ฉินซวนกล่าว กัวฟู่ลุกขึ้นยืนในเวลานี้และคุกเข่าลงอีกครั้ง หัวใจของนักบุญเต็มไปด้วยโลกกัวฟู่ไม่ดีเท่าตัวเขาเองดังนั้นเขาจะขอให้นักบุญทำงานหนัก วันรุ่งขึ้นคินมูและคนอื่นๆกล่าวคำอำลากัวฟูและไปยังสถานที่ที่วิญญาณมารวมตัวกัน ว่ากันว่าจักรพรรดิจุนมีพระราชโอรส10 คนล้วนแต่ซุกซนซุกซนและไม่มีการศึกษามากนักเมื่อได้ยินว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังประสบปัญหา พวกเขาต่างก็อยากเห็นความตื่นเต้นนี้ ฉันขอเตือนเธอไว้บ้างอย่าปล่อยให้ฉันวิ่งเล่นถ้าเธอให้ฉันรู้ก็อย่าโทษฉันและเธอเลย จักรพรรดิจุนรักลูกๆของเขาเสมอแม้ว่าเขาจะเตือนเล็กน้อยแต่ก็ไม่มีใครฟัง อย่างไรก็ตามภายนอกพวกเขายังคงแสร้งทำเป็นว่ามีเหตุผลมาก ในความเป็นจริงพวกเขากำลังหลอกตีจุน และรีบปล่อยเขาไปเพื่อที่เขาจะได้ไปที่อาณาจักรล่างเพื่อเล่น จักรพรรดิจุนเพิ่งจากไปและจำได้ว่าน้องชายผู้น่ากลัวของเขาบอกเขาเมื่อไม่กี่วันก่อนนะว่าเขาจะส่งลูกชายคนหนึ่งของเขาไปฉายรังสีโลกและนำแสงสว่างมาสู่เผ่าพันธุ์มนุษย์ ใครใน10คนที่คุณอยากเล่นบนโลกนี้ หลังจากที่ตีจุนพูดจบพวกเขาก็ยกมือขึ้นพร้อมกันดีจุนถอนหายใจโดยไม่รู้ตัวทำไมเขาถึงให้กำเนิดทารกเช่นนี้10คน คุณสามารถลงไปได้เพียง1 ใน 10เท่านั้น แอลมันไม่มีประโยชน์ที่จะยกมือขึ้น คุณลงไป LUWU คุณสามารถมั่นใจได้ว่าจะไปพวกคุณ9คนที่เหลือจะอยู่บนต้นไม้โดยสุจริตและคุณไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปซะสันนะรู้ไหม หลู่หอวู่เป็นบุตรชายคนที่10ของจักรพรรดิจุน แม้ว่าเขาจะอายุน้อยที่สุดแต่เขาก็มีความมั่นคงมากที่สุดเช่นกัน เมื่อเห็นจักรพรรดิจุนก้าวไกลขึ้นเรื่อยๆ9คนที่เหลือก็ไม่เต็มใจมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นน้องชายก็ดีจะไปต่างโลกก็ได้ถ้าอยากเล่นพวกเราที่เป็นพี่น้องกันก็แค่เกาะต้นไม้ทุกวันเท่านั้น ในขณะนี้จู่ๆเลาหอวู่ก็หันสายตาของเขาและพูดว่าไม่ว่าประตูต้นไม้จะเปิดกี่บาน เมื่อเรายังเด็กและผู้ใหญ่เราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างไรก็ตามผู้คนต้องการแสงแดดเพื่อส่องแสง เกรงว่าพวกเขาจะรู้สึกว่าแสงแดดไม่พอ คนอื่นๆอีกหลายคนรู้สึกดีมากเมื่อได้ยินชายคนที่5พูดเช่นนี้ ดังนั้นเมื่อประตูต้นไม้เปิดออก พวกเขาทั้งหมดก็ลงไปสู่โลกด้วยกัน เผ่าพันธุ์มนุษย์เพิ่งได้รับการซ่อมแซม แต่ออร่าสีทองทั้ง10ได้ฉายรังสีบนพื้นด้วยกัน และภายในครึ่งวันพื้นดินก็เหือดแห้งและพืชผลที่ปลูกในที่สุดก็แห้งเหือดและตายไป กัวฟู่ได้ยินข่าวจึงรีบออกไปดูข่าว เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีเหงื่อออกหลังจากออกไปข้างนอก เขาทำไม่ได้ถ้าเขาอยากมองขึ้นไปบนฟ้า เกิดอะไรขึ้น ทำไมท้องฟ้าถึงมีดวงอาทิตย์10ดวง แต่ในเวลานี้คินเอ็กโอนและพวกเขาจากไปแล้วหากพวกเขาต้องการขอความช่วยเหลือ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหยวนสุยไม่สามารถช่วยไฟที่ใกล้เข้ามาได้ กัวฟูไม่สามารถบินได้แต่ในท้ายที่สุดก็คือผู้สืบเชื้อสายของโฮทูเนียงซึ่งแตกต่างไปจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ธรรมดาโดยธรรมชาติ เจ้ามาจากไหนทำไมเจ้าต้องปล่อยให้แผ่นดินแห้งแล้วรีบกลับไปกลับมา ไม่เช่นนั้นข้าจะยินดี จินอหอวู่ทั้ง10นี้เป็นสมบัติของจักรพรรดิจุน ไม่มีใครกล้ากบฏตั้งแต่เขายังเด็ก ตอนนี้เมื่อเขาเห็นกัวฟูเขาก็ไม่ได้จริงจังกับเขา เราเป็นบุตรชายของจักรพรรดิสวรรค์ เจ้าเป็นอะไรจริงๆแล้วกล้าพูดกับเราแบบนี้ไม่ใช่หรือว่าเราจะส่องสว่างโลกเพื่อช่วยมนุษยชาติ ตอนนี้เราอายุ10 ขวบด้วยกันแล้วทำงานด้วยกัน คุณยังไม่มีความสุขในที่สุดคุณอยากให้เราทำอะไรพวกเราเผาสวรรค์ให้คุณเรียกพวกเขาตามต้องการ โดยธรรมชาติแล้วคัวฟู่ไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร แค่รู้ว่าสถานการณ์นั้นเร่งด่วนและไม่มีเวลาสำหรับเรื่องไร้สาระกับพวกเขา